นี่มันแซ่บบ่
อุ้ยขนาดสี่ ขนาดแบบ ขนาดขนาด ฮะ ยังละวันนี้ไม่พอลมแล้ว
ขนาดประมาณกิโลนึงนี่แหละหมูประมาณโลนึง
กินประมาณแปดหมู่บ้าน
จะไปกินยำเศร้า ผม แต่ว่าขนาดละอะไร
อันแก่ๆก็บ่เอาแล้วเนาะ
แต่นี่นะ บ่
ใบมันไหม
อ่อนเบิดน่ะ
ขี้อะไรก็เอาเบิดบ่ยน
หัว เอาไว้น่ะนี่ แนวกินข้างนอก
เอากระเทียม ไปซื้อมันน่ะ ไม่เป็นเบิดน่ะ
ถ้าเอารถเนี่ยแหละ ปี <coughs> สักหลายว่าหลายพี่น้องเอ้ย
เอาซื้อมาจากกำอยู่ อุ้ยใส่หลายครั้งแท้นี่ก็หลายเลยนี่ พวกนี้
มันผ่านแล้วก็ยุบไหมเข้าใจบ่
มันก็ซ้ำหนึ่งมาหน่อยพอนะ ซื้อมาจากมัดซี
ซื้อมาสามมัด
อยู่เฮือนมีมัดหนึ่ง
สองมัดซื้อมาสองมัด อืม เอาไปเอาไปเลยพี่น้อง หมุนลุงเลย มีผักล้วนๆ ผักล้วนๆนี่ไง <coughs> อย่างไหน ผักล้วนๆพี่น้องเอ้ย เอาละมาอันนี้เพียง ผัด <laughs> สามหมู่บ้านเลย นี่ไง อืม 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 อืมอืม นี่จะครบไหม
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ยามมัน
เดี๋ยวไป อืมผม โอ้
กะละมังหนึ่ง
อืม
ผักกะละมังหนึ่ง
อืมกินตูใจ อืม จุใจ เขาใส่ดิพอไปเนาะของมันไง เป็นว่า
ใช่
เดี๋ยวผมใส่มา น้ำมันมีบ่
หน่อยนึงนะ
ฮะ
มีหน่อยนึง
เขาได้ผัดดิ อันนี้ก็มันอยู่แล้วนี่
อืม
โอ้ ขอยิ้ว ไม่เห็นคนเลยตัวนี้เห็นแต่เนื้อเลย พริกแห้งลงไปครับตามพริกลงไป
สีงามใส่ใส่ที่ไหน
กับกระเทียม ตามด้วย หมูครับ หมูสามชั้น
หอมปะ
หอมเลย
หอมกระเทียม
เขาส่วนมากเขาใส่พริกแห้งเลย
ต้องแต่งจัดจ้านไง
หอม ผัดหมูพี่น้องเลย ผงสดใส่ไป นี่ น้ำตาลหน่อย
อืม โตจะไม่ใช่หอมหัวใหญ่นะ
บัวท่านใส่ ใส่ลืมมา
อยากเราเปิดง่ายๆซ่อนให้
ตัดหอยลงไปครับ ตามด้วยรสดี อู้ย
นี่ไง
เรียบร้อยนะ
เนี่ย
ต้มน้ำซุป นี่อันนี้ก็มาอย่างนี้
ต้มข้าวเดียวขนาดนี้เลย
ลงไปหอมหัวใหญ่ครับ ก็หอมแขก
เบิดเราบอกคือไปกินกับเจียวกับปีนะ
นี่
หอมแขก
นี่เลย ผัดกินทั้งตำบล ใส่น้ำสต๊อกลงไป ชิมก่อน ใส่ไปยัง
อืมเป็นไง
อืม พอดีเป๊ะ
เช็คความแสบบ่
ลงไป คะน้า
โอ้โห
หลายบ่พี่น้อง
พอเห็นหอนหมูมาจะเอาตายหล่นกับตาพอดีเนาะเนี่ยไร
เอาดีละ
โอ้ ไม่กอด โอ้เหลือสองอันเอาวางไว้นั่นแหละลูก กินหมดเลย
เหลือสองอัน โอ้
มันคนบ่ได้
คนใหม่พี่น้อง
บอกตัวมันคนบ่ได้ เฮ็ดเป็นตาย้านอุบัติ
อืม กินมาทางอำเภอ
ที่จะมากับผัก
อืม
วานเห็ดขาย มาปุ๊บ ครับผมสวัสดีครับเป็นทางการพี่น้อง อยู่หลังบ้านครับอยู่ครัว
ทองคำ
ของคำกลับมาแล้ววันนี้ กลับมาน้ำพริกกะปิ ผัดหมูใส่คะน้าครับ
ต้องหิวน้ำ
ไม่เผ็ดหรอก
มันมีหมูวางจาก เอาวางตารางออก
นี่น้ำพริกกะปิ
วาง
น้ำพริกกะปิครับ กินเปรี้ยวมาเลยน้ำพริกกะปิ อืม อืม อะไร
เอาให้เอามาให้หนู
มาเพื่อ
อืม อืม พริกกะปิครับ พริกกะปิ อันนี้ทางบ้านครับทางบ้าน
ตั้ง
อืม นก
ไป
ข้าวเหนียวนี่ข้าวเสียจังไหน
ฮะ
ข้าวเหนียววะ
อ้อนเหนียว
เหนียวค่ะ
อ่า อันมันเป็นผ้าสีแดงแต่มันกลายเป็นผ้าสีชมพู
อืม ไม่หมู อากาศหนาวครับได้กินทั้งตัว ข้างนอกมันหนาว อืม อืมได้ไหม
อิ่มแล้วเพราะว่ากินไปกินไปเยอะ
เอาน้ำกินนะ อาบน้ำไหมวันนี้
อืม
เออ
หนูจะอาบน้ำอยู่เพราะว่าจะได้ฉีดจมูก ฉีดจมูก
หมอว่าไง ฉีดได้ใช่ไหม
ฉีดได้ ไม่ฉีดก็ได้ฉีดก็ได้
ถ้าฉีดมันค่อยหายใจออก
ค่ะ ทีนี้เราก็ยกไปยกมา
ไม่ยกไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวแตก
อืม จมูก
กินแล้ว
พรุ่งนี้ไปพ่นยามัน
คนเหี่ยไปหาหมอ
ฮะ
หมอ
ไม่ไปมั้ง
ไม่ได้ไปพ่นยาแต่ ไม่ได้ไปพ่นยาหรอแม่
พอแล้ว
แล้วก็ แล้วก็น้องว่าไม่ได้ไปแต่ก็ไปเหมือนเดิมเพราะว่าไปหาหมอเหมือนเดิม
ก็ไปแล้วไงมื้อนี้วันนี้
แต่ไม่ไปพ่นยา
พรุ่งนี้ไปไปมั้ง อืมแสดงว่าหายแล้ว อืมไม่หาย
อืม
อืม
แต่ก็ปล่อย ยังไม่ลองชิมน้ำซุปเลย
อืมจริงเดียว อืมมาไปเลยต้อง บอกไว้แล้ว อืม พอพอด่วน อืม
แม่อ้วนมากกว่า
อืม
กับกอดไม่ได้
ใคร
แม่ข้างหลัง
แม่เหรอ เขาเรียกว่าเปย์ไม่อ้วนเรียกมันเปย์ เห็นไหม ลุงเคยเห็นไหมที่สิบล้อวิ่งผ่านเหยียบคางคกเห็นไหม ดันแต่แต่เลยเห็นไหม อืม แต่รถคนแก่ไหมนั่นแหละแบบนั้นแหละอืม อืมเขาเรียกเปดหน้าเปดหลัง ดูหน้าว่า อืมปลาดุกส้นเขื่อนเนาะ <laughs> ครับน้อง บ๊ายบายครับผม